สวัสดีครับ เราอยู่กันในเกม Call of Dragons นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เป็น War Tip EP ที่ 3 ซึ่งผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมรับเกมรุกนะครับผมนะเล่นยังไงเล่นแบบไหนอะไรดีกว่ากันนะครับผมนะขยายความจากคลิป War Tip EP ที่ 2 ที่ผมพูดถึงหน้าที่ของทหารแต่ละประเภทนะครับว่าเวลาเล่นเกมรับให้เล่นยังไงเกมรุกให้เล่นยังไงนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงสเกลที่กว้างขึ้นว่ากองทัพในกิลกองทัพกิลเราเนี่ยนะครับนะผู้บัญชาการเนี่ยนะครับควรจะตัดสินใจเล่นเกมรุกเล่นเกมรับยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาขยายความกันในคลิปนี้นะครับผมนะแต่ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์เล็กๆก่อนนะครับผมว่า ทาง BEUS Channel นะครับผมนะรับสมัครผู้เล่นนะครับเซิร์ฟ 62 ถึง 66 นะครับไปตะลุยซีซั่น 2 ด้วยกันนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะมาเล่นด้วยกันนะครับนะผู้เล่นที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟ 62 ถึงเซิร์ฟ 66 นะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์แบบฟอร์มการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับก็สามารถที่จะกดเข้าไปอ่านดูก่อนได้ว่า ข้อมูลกิลนะครับคุณสมบัติตรงไหมนะครับผมแนวทางของกิลที่ผมระบุไว้เนี่ยตรงกันไหมถ้าหากว่าโอเคแนวทางการเล่นตรงกันนะครับอยู่เซิร์ฟ 62 หรือถึง 66 อยู่แล้วนะครับและอยากมาเล่นด้วยกันก็สมัครเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยู่เซิร์ฟอื่นแล้วอยากเล่นด้วยกันจริงๆก็สามารถที่จะไปหาซื้อ ID ก็ได้นะหาซื้อ ID เซิร์ฟ 62 ถึง 66 ก็ได้นะครับผม request พลังไว้ 6 ล้านบวกเพราะฉะนั้นเนี่ย ID ราคาหลักร้อยสบายๆนะก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยมาเล่นด้วยกันได้นะครับผมเอามาเข้าสู่เนื้อหานะครับผม เกมรับเกมรุกนะครับคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ การจะเล่นเกมรับเกมรุกเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือเราต้องรู้ อันนึงก่อนนะครับนั่นก็คือเรื่องของอาณาเขตกิลนะครับ อาณาเขตกิลเนี่ยนะครับถ้าเราอยู่ในอาณาเขตกิลของเราเราจะได้รับ buff นะครับ buff ที่กิลเราไปครอบครอง Behemoth เลยมาต่างๆเนี่ยนะครับผมเราจะได้รับมันก็ต่อเมื่อเราอยู่ในอาณาเขตกิลของเรานะเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆไม่ว่าจะเล่นเกมรับหรือเกมรุกอะไรก็แล้วแต่นะครับหลักการสำคัญที่สุดเลยคือต่อสู้ให้อยู่ในอาณาเขตของกิลเรานะครับอาณาเขตรอบธงอ่ะนะครับอาณาเขตสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้สู้ในอาณาเขตของกิลเรานะครับเราจะได้รับ buff ซึ่งเป็น buff แบบมหาศาลมากนะเรียกได้ว่าเราจะเก่งขึ้นประมาณ 25 ถึง 40-50% เลยครับไม่ได้พูดเล่นเก่งขึ้นมากมากมากกอไก่ล้านตัวนะเพราะฉะนั้นเล่นยังไงก็ได้นะครับให้การต่อสู้เกิดขึ้นในอาณาเขตของกิลเราโอกาสชนะสูงมากนะครับ ต่อให้เรามีกองทัพที่พลังน้อยกว่านะครับเราก็มีโอกาสชนะได้ไม่ยากถ้าเราดึงเขาสามารถดึงเขามาสู้ในอาณาเขตของกิลด์เราได้นะครับอันนี้คือหลักการนะจริงๆคลิปนี้เนี่ยสามารถจบตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าคุณเข้าใจหลักการนี้คือทำยังไงก็ได้ให้สู้ในอาณาเขตของกิลด์เรานะครับนะจบนะครับผมได้เปรียบโอกาสชนะสูงนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเราจะได้เปรียบเราจะได้รับ buff เยอะขึ้นมากนะครับนะเอามาทีนี้ผมจะมาลอง ขยายรายละเอียดให้มากขึ้นอีกนิดนึงนะครับค่อยๆไปด้วยกันช้าๆนะอ่ะอย่างนี้ตามที่ภาพกราฟิกที่ผมได้ทำนะครับมีอาณาเขตของกิลด์สีเขียวสีแดงนะครับอ่ะสมมุติว่าถ้ากิลด์สีเขียวกับกิลด์สีแดงมาสู้กันตรงกลางสู้กันนอกอาณาเขตนะครับมาสู้กันนอกอาณาเขตของกิลด์นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับต่างฝ่ายต่างไม่มี buff นะเพราะฉะนั้นเสมอกันขึ้นอยู่กับว่ากองทัพใครจะพลังเยอะกว่าขึ้นอยู่กับว่าผู้บัญชาการของใครจะบัญชาการรบได้เก่งกว่านะครับจะไม่มีเรื่องของ buff มาเกี่ยวข้องนะครับแต่ถ้าหากว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถดึงเข้าไปสู้ในอาณาเขตของกิลด์เขาได้นะครับฝ่ายนั้นจะเก่งขึ้นอย่างที่บอกเก่งขึ้นประมาณ 25-40% 50% เลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราครอบครองอาณากิลเราครอบครองเบฮิมอสเยอะแค่ไหนได้รับ buff อะไรมาบ้างนะครับนะแต่เก่งขึ้นบอกเลยเก่งขึ้นเยอะนะ buff เบฮิมอสในอาณาเขตกิลนี่แม่งส่งผลมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกใครสู้ในอาณาเขตกิลตัวเองเรียกได้ว่าชนะไปประมาณ 60-70% ขึ้นไปแล้วนะครับ นะแล้วนี้จะดึงยังไงเทคนิคการดึงดีกว่านะครับนะ อ่ะถ้าหากว่าเรามาชนกันตรงกลางเนี่ยขอย้อนนิดนึงถ้าเรามาชนกันตรงกลางเนี่ยนะครับผมกิลที่ได้เปรียบก็คือกิลที่พลังเยอะกว่าถูกไหมนะเพราะว่าไม่มีใครมี buff ไงนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเลยถ้าพลังเราน้อยกว่านะครับหรือจริงๆต่อให้พลังเราเยอะกว่าก็ตามนะครับสงครามเกมเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ว่าถล่มกันชนะก็คือชนะไม่ใช่นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าใครสามารถจะยืนระยะได้นานกว่ากันนะเพราะว่าสู้กันครั้งแรกถล่มกันครั้งแรกเราชนะครั้งที่2เราชนะครั้งที่3เราชนะครั้งที่4เราหมดแต่เขาไม่หมด <laughs> ครั้งที่5เขามานะครับเราเริ่มไม่ไหวครั้งที่6เขามาเราเริ่มหมดแรงครั้งที่7เขามาเราแพ้นะครับครั้งที่8เขามาเราหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับคือมันขึ้นอยู่กับว่าใครยืนระยะได้นานกว่ากันเกมนี้นะครับใครฝั่งไหนโรงพยาบาลเต็มก่อน <laughs> นะถ้าโรงพยาบาลเต็มก็คือออกมาช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครโรงพยาบาลเต็มก่อนนะครับหลักๆเพราะฉะนั้นในการสู้กันนอกจากที่จะชนะกันแล้วล่ะมันขึ้นอยู่กับว่าใครจะสามารถ save กำลังทหาร save กำลังพลได้มากกว่ากันด้วยชนะไม่พอชนะให้เจ็บน้อยที่สุดด้วยนะครับอันนี้คือหลักสำคัญเพราะฉะนั้นนะครับเทคนิคมันก็เลยมีส่วนสำคัญตรงนี้นะครับดึงเข้ามาในอาณาเขตเราให้ได้แล้วดึงยังไงนะครับอ่ะสมมติ สมมุติเราจะไปบุกเขานะครับเขาตั้งรับอยู่ในอาณาเขตเขาและเราต้องการไปบุกเขาหรือต้องการที่จะดึงเขาเข้ามาในอาณาเขตของเรานะครับในกรณีที่สมมุติว่าอาณาเขตเราอยู่ไกลเรามาบุกเขาแบบบุกเขาไกลเลยบุกเขาไกลเลยไม่มีอาณาเขตของเราเลยสมมุตินะฮะสมมุติไม่มีอาณาเขตของเราเลย สมมติไม่มีอาณาเขตของเราเลยคือเราแบบ เราอันนี้ต้องเรียกว่าเรามาสกัดกั้นการต่อธงของเขานะครับเราไม่ได้จะเอาธงมาชนธงแต่เราต้องการมาสกัดกั้นการต่อธงของเขาเราก็จะมาแบบไม่มีธงถูกไหมเราจะมาแบบไม่มีอาณาเขตกิลของเรานะครับและเราจะดึงเขาออกมายังไงนะครับเราจะดึงเขาออกมายังไงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับคือกองทัพของกิลเนี่ยกองทัพกิลเราเนี่ยนะครับแนวของกองทัพผมบอกแล้วใช่ไหมว่ากองทัพควรจะเป็นไม้บรรทัดยาวๆนะครับซึ่งตัวละครนะครับซึ่งทหารที่จะกำหนดแนวของกองทัพนะครับมันคือทหารเวทมนต์หรือ mage นะครับเพราะว่า mage จะเป็นตัวที่ยิงถอย mage เป็นตัวที่ระยะยิงไกลสุดถูกไหมแล้วมันก็จะยิงถอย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 ถูกไหมครับนะแล้ว mage เป็นทหารที่คนเล่นเยอะด้วยนะเพราะฉะนั้น mage จะเป็นตัวกำหนดแนวของกองทัพนะครับตัวนักธนู นะครับตัวนักธนูกับไอ้ทหารราบเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปควรจะอยู่ในแนวของ mage ควรจะมาอยู่ในก้อนเดียวกันแบบนี้นะครับควรจะมาอยู่ในก้อนเดียวกันแบบนี้นะครับก็คือนักธนูมีหน้าที่ยิงนะครับตัวไหนที่มันแหลมออกมานะครับนะตัวไหนที่มันแหลมออกมาเนี่ยยืนอยู่ในระนาบเดียวกับ mage รอยิงตัวที่มันแหลมออกมาส่วน ไอ้ทหารราบนะครับมีหน้าที่ในการออกไปบล็อกนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่จะพุ่งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทหารราบหรือทหารมาก็แล้วแต่นะครับทหารตัวทหารราบของเราเนี่ยมีหน้าที่ออกไปบล็อกนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าตัวกำหนดแนวของการรบเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็น mage ครับมันจะกลายเป็น mage เนี่ยมันจะกลายเป็น mage นะครับ ซึ่งนะครับเราจะลากเขายังไงง่ายมากนะครับคือ mage นะครับ ปกติ mage จะยิงถอยยิงถอยยิงถอยอยู่แล้วใช่ไหมนะครับถ้าเราถอยถ้าเราก้าวไปยิงข้างหน้าหนึ่งทีเราถอย3ก้าว นะครับออกไปยิงก้าวหนึ่งถอย3ก้าวมันก็จะถอยหลังถูกไหมครับนะมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับสมมุติว่าเราออกไปยิงนะครับออกไปยิงก้าวหนึ่งถอย3ก้าวออกไปยิงก้าวหนึ่งถอย3ก้าวออกไปยิงก้าวหนึ่งถอย4ก้าวนะเนี่ยเราจะค่อยๆดึงเขาออกมาได้ดึงเขาออกมาได้ดึงเขาออกมาได้แบบนี้นะครับ นะครับอันนี้คือหลักการนะครับคือหลักการ mage มันจะผัดกันอะมันจะเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกเพราะฉะนั้นเราเข้าไปยิงก้าวหนึ่งเราดึงเขาออกมา3ก้าวเราเข้าไปยิงก้าวหนึ่งเราดึงเขาออกมา3ก้าวเงี้ยเขาก็แนวของเขาจะพยายามถอยออกมาเราจะดึงเขาออกมาได้เองโดยธรรมชาตินะครับอันนี้คือหลักการดึงนะครับ คือหลักการดึงนะอันดับแรกนะครับเราต้องดึงเขาออกมาจากอาณาเขตกิลเขาก่อน นะครับออกจากอาณาเขตกิลเขาก่อนเราถึงจะเริ่มทำเกมบุกได้นะครับเริ่มทำเกมบุกได้สมมุติเราดึงเขาออกมาจากอาณาเขตกิลเขาได้แล้วเราจะบุกนะครับการบุกผมบอกไปแล้วนะครับต้องมีคนส่งสัญญาณนะผมต้องบอกว่าการบุกเนี่ยการเล่นเกมรับกับเกมรุกเนี่ยจริงๆตอนเราดึงเขาออกมาเนี่ยมันคือเกมรับนะมันคือเกมรับนะครับนะยิงถอยยิงถอยยิงถอยดึงเข้ามาเนี่ยมันคือการเล่นเกมรับนะทีนี้พอเราดึงเขาออกมานอกเขตแล้วเราจะเล่นเกมบุกเนี่ยนะผมต้องบอกก่อนว่าเกมบุกเนี่ยโดยทั่วๆไปนะครับมักจะเสียเปรียบเกมรับนะเพราะอะไรเพราะว่าเกมบุกเนี่ยมันต้องมีความพร้อมมีการนัดแนะนะครับมีการให้สัญญาณที่ชัดเจนและทุกคนพร้อมรับฟังนะครับนะคือถ้า สมมติว่าผู้บัญชาการสั่งบุกเลยบุกนะครับจังหวะนี้บุกนะทุกคนบุกนะครับ แต่แท้งไปคนเดียว <laughs> นะแท้งออกมาไม่พร้อมกันเนี่ยนะแท้งออกมาไม่พร้อมกันแท้งมีแบบออกมาตัว2ตัวเงี้ยแตกนะครับสมมติแท้งออกมาไม่หมดแตกนะครับสมมติแท้งออกมาหมดแต่นักธนูไม่ตามก็แตก ถูกไหมนะหรือนักธนูออกแต่แท้งไม่ออกก็แตกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝ่ายที่จะเล่นเกมบุกนะครับต้องมีความพร้อมมีการนัดแนะมีการให้สัญญาณการให้สัญญาณก็คือจะใช้ emotion ก็ได้นะครับหรือจะใช้ข้อความสำเร็จรูปก็ได้ว่าจู่โจมเลยตามข้ามาอะไรแบบเนี้ยนะครับนะมันไม่ไอส่งสัญญาณไม่ยากแต่ไอความพร้อมเพรียงอันเนี้ยมันยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรับมักเลยจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าไม่ต้องมีการนัดแนะไม่ต้องมีการส่งสัญญาณกันนะครับถ้าแต่ละคนรู้หน้าที่ตัวเองมาเล่นเกมรับได้สบายๆอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมรุกถ้าอยากจะเล่นให้ได้เปรียบนะครับต้อง อันดับแรกผู้บัญชาการต้องดูจังหวะเป็นด้วยว่าจังหวะนี้เข้าแล้วได้ถ้าคุณจะเล่นเกมบุกเนี่ยนะครับถ้าคุณจะบุกคุณจะสั่งลุยจู่โจมเลยเนี่ยนะครับคุณต้องรู้ว่าเข้าไปแล้วชนะนะเพราะว่าถ้าสั่งบุกไปแล้วนะครับผมมันถอยไม่ได้นะครับถ้าถอยเสียเปรียบถอยนี่คือแตกนะครับนะบุกยังไงเอาบุกไงก่อนสมมุติว่าดึงเขาออกมานอกอาณาเขตได้ปุ๊บนะครับผู้บัญชาการเห็นจังหวะนี้แหละ work และสั่งจู่โจมเลยทุกคนนะครับ พอผู้บัญชาการสั่งจู่โจมปุ๊บนะครับทหารราบต้องเดินออกมา อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะทหารราบต้องเดินออกมานะครับพอทหารราบเดินออกมาถึงระยะธนูปุ๊บธนูต้อง follow ตามนะครับธนูต้อง follow ตามนะfollow ตามแล้วไปยิงนะทหารราบเข้าไปชนแล้วธนูปักหลักยืนยิงนะครับส่วนนักเวทเหมือนเดิมนะยิงถอยยิงถอยอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับนะแต่นักธนูเนี่ยยิงถอยไม่ได้คือเข้าไปยิงแล้วต้องปักหลักยิงไม่ได้หมายความว่าล็อกตัวไหนแล้วล็อกตัวนั้นยาวนะแต่หมายความว่าต้องอยู่กับที่อ่ะนะต้องไม่ยิงถอยยิงถอยก็คือไปปักหลักแล้วตัวไหนใกล้สุดยิงตัวนั้นยิงตัวนั้นอะไรเงี้ยคือต้องปักหลักยืนยิงนะครับอันนี้วิธีรุกแบบนี้ถึงจะได้ผล นะครับถึงจะได้ผลและถ้าสั่งลุกไปแล้วอย่างที่บอกนะครับ ถ้าถอยคือแตก <laughs> นะเดี๋ยวถ้าแทงเข้าไปกลางวงเขาแล้วอ่ะสั่งเฮ้ยถอยถอยแทงออกมาแทงออกมาไม่ได้นะคือถอยออกมาคือโดนตีฟรีนะครับนักธนูก็เช่นกันนะนักธนูก็เช่นกันถ้าสั่งถอยสั่งถอยเนี่ยโดนม้าไล่กวดโดนแทงไล่กวดนะตายนะครับนักธนูเป็นอาชีพที่บอบบางอยู่แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะบุกนะครับก็บุกลักษณะนี้แหละนะครับแต่ถ้าคิดจะบุกต้องบุกและชนะเท่านั้นนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าดึงเขาออกมาจากอาณาเขตกิลได้นะครับนะแล้วเห็นจังหวะว่าเราบุกแล้วเราคือส่วนใหญ่ถ้าบุกอะถ้าทำได้พร้อมเพรียงอะมักจะได้เปรียบ นะครับถ้าทำได้พร้อมเพรียงนะถ้าทำได้สมบูรณ์แบบอะมักจะได้เปรียบนะครับแต่ถ้าทำไม่สมบูรณ์แบบนะครับมันมักจะกลายเป็นเสียเปรียบทันทีอันนี้ก็ต้องระวังมันขึ้นอยู่ความเก่งของผู้บัญชาการแล้วนะครับ อ่ะอันนี้คือวิธีการเล่นเกมบุกนะครับในกรณีที่เราต้องการไปตัดธงเขาตัดการต่อธงเขาเป็นต้นนะครับจริงๆเนี่ยหลักการไม่ว่าจะเล่นแนวไหนก็แล้วแต่เหมือนกันหมด เหมือนกันหมดนะครับก็คือ สมมุติว่าธงนะครับธงต่อมาจ่อกันสมมุติว่าธงต่อมาจ่อกัน แบบนี้นะแบบนี้ นะธงต่อมาจ่อกันนะครับอ่ะทีนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมถ้าใครจะมาปักสมมุติว่าเราจะไปปักนะครับสมมุติว่าเราจะไปปักธง เนี่ยเราจะไปปักป้อมแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยสมมุติว่าป้อมอยู่นี่เราต้องการไปปักป้อมคือต้องการลุกเขาถูกไหมเราต้องการไปปักป้อมนะครับเราต้องการไปปักป้อมซึ่งการปักป้อมเนี่ยนะครับปักธงไม่ใช่ปักป้อมปักธงนะปักธงเนี่ยมันกว่าธงจะสร้างเสร็จก็เป็นชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจำเป็นที่จะต้อง ป้องกันการรื้อธงของฝั่งตรงข้ามนะครับวิธีการก็ หลักการเดียวกันนะครับก็คือเข้าไปดึงเขาออกมานะเข้าไปดึงเขาออกมานะครับดึงเขาออกมาดึงเขาออกมาดึงเขาออกมาแล้วก็พอมาถึงอาณาเขตเราปุ๊บนะครับเราค่อยเข้าไปโจมตีนะครับค่อยเล่นเกมบุกหลักการเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากจะนำเทคนิคนิดนึงนะครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบนี้นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอบ่อยผู้บัญชาการมักจะเวลากันธงอ่ะเวลาการสร้างธงอ่ะ ป้องกันการสร้างธงนะครับมักจะมาตั้งแนวป้องกันแบบนี้นะมักจะตั้งแนวป้องกันแบบนี้ซึ่งมันอยู่ใกล้เขตเขา มันอยู่ใกล้เขตเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถดึงเราเข้าไปได้ง่ายดึงเราเข้าไปตบในบ้านเขาได้ง่ายนะเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องไปตั้งแนวป้องกันด้านหน้าธงที่กำลังสร้างเลยตั้งแนวตั้งข้างหลังได้ตั้งข้างหลังแบบนี้ได้นะเพราะถ้าเขาจะเข้ามาลื้อเพราะถ้าเขาจะเข้ามาลื้อเขาต้องเดินเข้ามานะซึ่งถ้าเขาเดินเข้ามานั่นหมายความว่าเขาต้องเดินออกจากเขตกิวเขาถูกไหมพอเขาเดินออกจากเขตกิวเขานั่นแหละเสร็จเราทีของเราแล้วที่จะดึงเขาเข้ามาตบในบ้านเรานะครับอันนี้คือลักษณะหรือเทคนิคที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ จริงๆแล้วมันก็แบบนี้แหละนะครับ ไม่ว่าจะกรณีไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือจะเป็นกรณีที่ เขามาบุกเราดีกว่าอ่ะยกตัวอย่างกรณีเขามาบุกเรานะครับ สมมุติว่าเขาธงเขาไม่มานะธงเขาไม่มานะแต่คือเขามาสกัดกั้นการต่อธงของเรานะครับเขามาสกัดกั้นการต่อธงของเรา แน่นอนนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำคือไม่มีความจำเป็นต้องมาตั้งรับหน้าธงแบบนี้ นะไม่มีความจำเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเขาสามารถที่จะดึงเราไปได้ง่ายเนี่ยเขาสามารถจะดึงเราไปตบได้ง่ายนะครับ เรา ลึกๆเลย เราสามารถตั้งแนวป้องกันตั้งรับลึกๆแบบนี้ได้เลย หลังธงได้เลยแบบนี้เลยนะเพราะยังไงถ้าเขาจะเข้ามาลื้อเนี่ยเขาต้องเข้ามาในอาณาเขตเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีในอาณาเขตเราเนี่ยมันสามารถตั้งบ้านเราได้ตั้งอะไรได้นะครับ มันตั้งรับได้ง่ายมาก มันมียุทธวิธีในการป้องกันธงหลายแบบมากในการตั้งรับในอาณาเขตธงของเราเนี่ยมีหลายแบบนะครับ แต่นี้เอาเป็นแบบกองทัพมาชนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าๆผมค่อยอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคอื่นๆนะครับ มีเทคนิคเด็ดๆอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือไม่จำเป็นต้องมาตั้งรับตรงนี้หรือตรงนี้นะตรงนี้นี่ยิ่งแย่เลยนะ ตรงนี้ก็โอเค แต่ว่าก็ไม่จำเป็นข้างหลังได้ ข้างหลังได้ถอยไปอีกนิดก็ยังได้นะครับ ขอให้อยู่ในอาณาเขตเราไว้ดีที่สุด นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ อีกกรณีหนึ่งในกรณีที่ธงชนกันอยู่ นะในกรณีที่ธงชนกันแบบนี้เลยนะธงชนกันแบบนี้เลย อันเนี้ยขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วนะว่าใครจะลื้อธงใครได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสามารถผู้บังคับบัญชาการแล้วว่าใครจะดึงเข้าอาณาเขตใครสำเร็จนะครับ นะใครเนี่ยถ้ายิงกันแบบนี้เสมอนะครับ ถ้าต่างฝ่ายต่างอยู่ในอาณาเขตเต็งแล้วยิงใส่กันแบบนี้เสมอนะครับนะต้องดึงเขาเข้ามาตบในบ้านเราให้ได้ และต้องระวังอย่าให้เขาดึงเราไปตบในบ้านเขาให้ได้นะครับ อันนี้คือหลักการสำคัญนะครับ เรื่องของอาณาเขตเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าตัดสินแพ้ชนะเลยนะครับผมนะก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับผมและเจอกันใหม่กับ War Tip EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ